สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เจอพ่ออีกแล้ว เห็นเอฟซีคอมเมนต์มา
มีบนล่าง
อาจารย์กิ่ง เพิ่นว่าพ่อบ่ได้ว่า พ่อชื่อว่าหยังก็พ่อ
ฮู้อยู่
ชื่อว่าหยังพ่อ
เยอะเยอะ
ให้
ไปมาเลย
ให้สามตัวพ่อมาพ่อ
แม่น มี
คือให้หลายแท้งวดนี้
เนี่ยล่ะ แม่นหมด
มีบนล่าง
บนล่าง เออ
โอ้
โอ้ เพิ่นให้เป็นปึกเลยให้หนู
ถืกบ่งวดนี่
เออ
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วคือให้ 46 มา 44
ยังหลอดบ่มีหยัง
เออ
บ่ยัง
เอา
บ่มีหยัง
นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ตังค์พ่อเพิ่นใส่กันนะครับ หาเอฟซีมารอบที่แล้วพี่น้อง พ่อเพิ่นเขียนให้ 46
แม่น
มันคือออก 44
แม่น ออกคือเก่านั่นล่ะ
พ่อไปซื้อนม
เออ อันนั้นแม่หมูให้เอานี่นะครับ เอาพ่อเอา สาธุเด้อพ่อเด้อ
เออ
เดี๋ยวมาพี่ ผมถามก่อน ออกบ่นี่
ว่าอยู่
นี่
เออ เออ มีบนล่างแม่นหมดเลย
บนล่างบ่พ่อ
เออ
เอานี่พ่อ ให้ออกแท้เด้อพ่อเด้อ
เออ
งวดที่แล้วคือให้ 46 มันคือมา
บ่ยัง บ่ยัง บ่ เออ ได้ ได้ บ่ยัง บ่ยัง
เออ
คือเก่า
นี่บ่ ให้บนล่างเลย
เออ แม่น
เพิ่นก็เอามาให้เลยท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้บ่าวเฒ่านำ
เอาใบนั้นเฮีย
โอ้ ใบเฮีย เดี๋ยวจะพ่อเดี๋ยว
นี่ครับ สามตัว
27
127 613 74 แล้วก็ 45
แม่น
แม่นบ่พ่อ
แม่น
จบเลยบ่ ออกเลย
แม่น
งวด 16 ไอ้ 17 มกราคม 67 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้จะเดินทางมาหาปู่ไชยวาน
เก็บไว้
เก็บไว้บ่
โอ้ บ่ให้เว้าแม่นบ่พ่อ
ล่าง ล่าง 45 งวดนี้คือให้หลายตัวแท้
บ่มี บ่ยัง บ่มีหยัง
ตัวเดียวกัน
ใบเดียวเท่านั้นละ อันนี้เอาพ่อไปอะ
นะครับท่านผู้ชม เขียนให้หลายใบเลย
สองใบพอดี
ค่ะ
สองใบพอดี
ผู้ละใบ
ให้ได้โชคเด้อพ่อเด้อ จะเอามาให้อีก
เรื่อยๆอยู่
หาได้โชคนี่ หาเพิ่นได้โชคนำท่านผู้ชมนะครับ เจอเซียนกิ่ง แม่นบ่พ่อ <laughs> เอฟซีว่าพ่อเพิ่นบ่บ้าเด้อพี่น้องเด้อ เซียนกิ่งตัวว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นมักเขียนเลขให้คนว่าซั่น งวดที่แล้ว
เขียนให้ 46 ตัวเดียว
งวดที่แล้วเพิ่นเขียนให้ 46 ตัวเดียว
เหยียบถืก
นะพี่น้องเนาะ งวดนี้คือให้หลายคู่แท้งวดนี้
บ่ยัง บ่มี บ่ยัง
เอาตามนี้เลย
เออ
ตามนี้เลย
เออ
127 613 74 กับ 45 ท่านผู้ชมนะครับผม เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่า ถืกแล้วนะพ่อเนาะ
เออ
ถืกแล้ว <laughs> เอาพี่น้อง เดี๋ยวพาบ่าวเฒ่าพายังไป
ไปเบิ่งกระดานมีชาวบ้านนำกัน
บรรยากาศครึ้มพี่น้อง วันนี้นะครับ เดินทางมาหาปู่ไชยวานนะครับท่านผู้ชมนะครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นะครับผม ฝันดีป่ะครับปู่ <laughs> นะครับ เอานะครับ งวดที่แล้วนะครับ พ่อเพิ่นนะครับผม เอฟซีเพิ่นกะคอมเมนต์มาอยู่ว่า อาจารย์กิ่งตัวนั้นเพิ่นว่านะครับ เพิ่นมาเขียนเลขให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อาจารย์กิ่งนะครับ ก็ได้ให้น้ำใจพ่อเพิ่นพี่น้องนะครับเนาะ เล็กๆน้อยๆนะครับผม หาได้โชคนำเพิ่นได้อพี่น้องเด้อนะครับ 127 613 74 ล่าง 45 นะพี่น้องเนาะ เอาพามาเบิ่งปู่ไชยวานนะครับ ปู่ขึ้นกระดานบ่น้องวดนี้ โอ้ ขึ้นกระดานอยู่ท่านผู้ชม โชคดีนะครับผม
ขึ้นกระดานแล้ว
โชคดีนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอปลดนี่ปู่นะครับ เดี๋ยวถ่ายท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เห็นชัดบ่ครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ นะครับ ปู่ไชยวานเนาะครับท่านผู้ชม บนวิ่ง 4 กับ 7 เด้อพี่น้องเด้อ เด่นที่ 7 นะครับ นี่ครับ 27 72 48 84 สองคู่นะครับ ล่างวิ่ง 3 กับ 4 เด่นที่ 3 35 53 45 54 เอ้า
ตรงกับของเซียน
54 ก็ตรงกับอาจารย์กิ่งตัวนี้พี่น้อง ค่ะ <laughs> ตรงกันนะครับท่านผู้ชม
27 ก็ตรง
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะ เอาถ่ายให้ตรงๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้นะครับ ตรงกันกับของอาจารย์กิ่งพอเลยตัวนี้นะครับ นี่พี่น้อง ของอาจารย์กิ่งพ่อบ่ได้บ้าเด้อท่านผู้ชมนะครับผม 127 613 74 45 เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วพ่อเพิ่นเขียนให้ 46 ตัวเดียว งวดนี้คือเขียนให้หลายตัวแท้บุนี่นะครับท่านผู้ชม กล้องกับบ่โฟกัสนะครับ เอานี่ เห็นชัดๆแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้นะพี่น้องเนาะ ครับ ปู่ไชยวาน <laughs> เอาแคปหน้าจออีกรอบนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ แสงสะท้อนแน่นะครับ เอานี่พี่น้องนะครับ 17 มกราคมนะครับ นี่ครับ 17 มกราคม 2567 นะครับผม บนวิ่ง 4 กับ 7 นะครับ เด่นที่ 7 ได้ท่านผู้ชม 27 72 48 84 นะครับ ล่าง 3 กับ 4 เด่นที่ 3 นะครับผม 35 53 45 54 บนล่าง 2 คู่เท่านั้นนะครับ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ ปู่ไชยวานนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะครับ 17 มกราคม 2567 นะครับผม วิ่งบนนะครับ 4 กับ 7 นะครับ ปู่เด่นที่ 7 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ 27 72 48 84 วงกลมให้ที่ 72 นะครับ วิ่งล่าง 3 กับ 4 นะครับ 35 53 45 54 วงกลมที่ 53 นะครับผม อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนให้เซียนกิ่งพี่น้อง หาได้โชคนำเพิ่นนะครับ พ่อเพิ่นมักเขียนเลขให้คนตัวนะครับผม หาได้โชคนำเด้พี่น้องเนาะ ครับ คนจังสีให้โชคดีแท้เด้พี่น้องนะครับ เพิ่นให้ 127 นะครับ 613 แล้วก็ 74 ล่างเพิ่นเขียนว่า 45 นะครับ 45 ก็ตรงกับปู่ไชยวาน <laughs> บ่าวเฒ่าก็ได้ให้น้ำใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอา <coughs> หาได้โชคนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แคปหน้าจอครับผมนะครับ เห็นเอฟซีนะครับ คอมเมนต์มานะพี่น้อง บ่าวเฒ่าจึงฮู้ว่าเพิ่นชื่อว่าเซียนกิ่งเด้อบ่าวเฒ่า ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นบ่ได้บ้าดอกนะครับผม <laughs> แต่ว่าเพิ่นมักเขียนเลขให้คนพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอนะครับ ปู่บ่อยู่พี่น้อง <laughs> นะครับ นี่ครับ ปู่ขึ้นกระดานให้แล้วนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศมื้อนี้ก็สีครึมๆ คือฝนจะตกนะพี่น้อง คล้ายๆ ฝนจะตกนะครับ เอานะครับ ปู่ไชยวาน บนล่างสองคู่เท่านั้นนะพี่น้องเนาะ บนล่างสองคู่เท่านั้น อ่ะ ปุ่น ไปหาเซียนกิ่งอีกพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ เอานะครับ หาได้โชคนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ติดไว้ ให้สามตัวพร้อมงวดนี่ ให้สามตัวด้วย <laughs> ถืกบ่งวดนี้ ถืกบ่ ถืกเอาเนาะ โอ้ ให้ถืกได้อครับเด้อ
สอง
นี่ เอาขึ้นมาให้หลายตัวแท้
บ่ เพี้ยน เพี้ยน
ฮะ
เพี้ยน
ต่ออันนี้
เออ
เอานี่ เอาคือเขียน อันนี้คือเขียนให้ 35 กับ 38 นำ
คือเก่าน่ะ เอาไป
คือเก่า
แม่น
<laughs> 72 กับตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อ
มีเพิ่มมาคือ 35 กับ 38 เอา จบเล่นบ่ ถูกแท้
เออ
สองใบ
แม่น
โอ้ โอ้ ท่านผู้ชมนะครับ ของเซียนกิ่งนะครับ มี 35 38 พร้อม เอา เดี๋ยวเขียนให้ อันนี้เป็นชุดบนบ่
บน
บน
ล่าง
เอาเขียนให้ชุดบนให้นำนะครับผมท่านผู้ชม เพิ่นเพิ่มมาให้อีกสองตัว 35 กับ 38 คือได้หลายแท้งวดนี่
บ่เป็นหยัง
ถืกบ่นี่
เออ
ถืก เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวจึงเขียนใส่นะครับเนาะ เพิ่นเพิ่มให้อีก 35 กับ 38 ก็น่าจะเป็นชุดบนนี่ละ 72 72 ให้มาแล้ว 35 กับ 38 ล่าง 45 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนใส่ให้นำครับ เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจออีกรอบเด้อครับ เซียนกิ่งนี่ เขียนให้มาอีกครับ 72 กับตรงกับ 27 ตัวนี้อยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มี 35 กับ 38 เอานี่ครับ ปู่ไชยวานนะครับผม เขียนลงเพิ่มเติมให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถูกบ่ <laughs> ถูกเด้อ ให้ถูก ถูกนำจะได้ใส่นำ เอาเงินมาให้นะครับเนาะ เอาท่านผู้ชม <laughs> หาได้โชคนำเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอา นะครับ นี่ปู่ไชยวานเด้อพี่น้องเด้อครับ ปู่ไชยวาน บนเด่น 7 ครับ 27 72 48 84 เน้นที่ 72 ครับ ล่างเด่น 3 กับ 4 เน้นที่ 3 35 53 วงกลมที่ 53 45 54 นะครับ ชนกับเซียนกิ่งนะครับ เซียนกิ่งให้ 3 ตัว 127 613 นะครับ สองตัวมี 35 38 74 แล้วก็ 27 ล่าง 45 นะครับท่านผู้ชม ของเซียนกิ่งเขียนให้นะครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอให้ได้โชคกันงวดวันที่ 17 มกราคม 67 ครับผม สวัสดีครับ